สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิรัญญิการ์ สุริยะกันทราย รหัสนิสิต 65010214041 สาขาเคมี วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับผ้าทออีสานในประเทศไทย ดิฉันขอเริ่มการนำเสนอเลยค่ะ ผ้าทอในประเทศไทยแต่ละภูมิภาคจะมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่แตกต่างกัน แสดงถึงภูมิปัญญาของแต่ละภูมิภาคของแต่ละชุมชนที่มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่เราใช้ในการทอผ้าจะมีทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกจะเป็นฝ้าย เส้นใยของฝ้ายจะดูดความชื้นได้ง่าย ดังนั้นเมื่อสวมใส่แล้วจะรู้สึกเย็นสบาย ส่วนอย่างที่ 2 จะเป็นไหม เส้นไหมมีคุณสมบัติลื่น มันเงา ยืดหยุ่นได้ดี จึงเหมาะสำหรับการใส่ไปงานต่างๆ ที่ต้องการความสวยงามค่ะ
ค่ะ และก็กรรมวิธีในการทอนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นได้ 5 แบบค่ะ ผ้ามัดหมี่นะคะ เราจะทำให้เกิดลวดลายโดยการทำผ้าฝ้ายนะคะ ให้มันเป็นด่าง ซึ่งมันต้องใช้เวลาแล้วก็ความปราณีตเป็นอย่างมากค่ะ เราจะต้องจัดเรียงไหมนะคะ ให้มีความสม่ำเสมอคงที่เพื่อให้เกิดลวดลายสวยงามได้ตามที่ต้องการอย่างถี่ถ้วนค่ะ ค่ะ ส่วนผ้าจกนะคะ จะเป็นการทอและปักไปพร้อมๆกันค่ะ เราสามารถสร้างลวดลายเพิ่มได้โดยการเพิ่มเส้นด้ายยืนพิเศษเข้าไปนะคะ ซึ่งที่เพิ่มเข้าไปนะคะจะเพิ่มเข้าไปเป็นช่องๆไม่ติดกันนะคะทำให้ได้ลายที่สวยงามค่ะ อีกทั้งเราจึงสามารถใช้ไม้นะคะ เป็นตัวช่วยได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผ้าขิดนะคะ เป็นการทอผ้าด้วยกรรมวิธีการสะกิดเส้นด้ายยืนค่ะ แล้วสอดนะคะ เส้นพุ่งเข้าไปตามแนวเส้นด้ายยืนนะคะ จังหวะการสอดเส้นด้ายนะคะ มันจะทำให้เกิดลวดลายที่สวยงามตามมานั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ผ้าแพรวานะคะ เป็นผ้าทอมือชนิดหนึ่งค่ะ อีกทั้งยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามนะคะ มีลักษณะการผสมกันระหว่างลายขิดแล้วก็ลายจกค่ะ หรืออาจจะมีหลาย ๆ ลายผสมอยู่ในผ้าผืนเดียวกันก็ได้ค่ะ และกรรมวิธีสุดท้ายผ้าชนิดสุดท้ายนะคะ จะเป็นผ้ายกดอก ซึ่งเป็นการทำให้เกิดลวดลายโดยการยกตะกอเส้นด้ายยืน แต่ไม่ได้เพิ่มเส้นด้ายยืนอันใหม่เข้าไปในผืนผ้านะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเจาะจงเฉพาะผ้าทออีสานนะคะ ผ้าทออีสานน่ะเราได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพของหลาย ๆ กลุ่มคนเข้ามาอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มคนกลุ่มชนเนี่ยจะมีลักษณะ มีลวดลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตนมากเลยค่ะ แล้วก็เราสามารถยกตัวอย่างได้ง่ายๆก็คือ สมมุติจะเป็นอีสานเหนือนะคะ อีสานเหนือจะเป็นแหล่งทอผ้าฝ้าย อีสานกลางจะเป็นแหล่งทอผ้าไหม แล้วก็ส่วนทางภาคตะวันเอยส่วนทางอีสานตะวันฝั่งทางตะวันออกอะค่ะ จะเป็นชาวภูไทยที่ทอผ้าไหมแพรวาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายจะเป็นอีสานใต้ค่ะ อีสานใต้จะเป็นการทอผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในรูปแบบของแต่ละอีสานแบบแต่ละภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผ้าทออีสานก็จะมีความสำคัญในเฉพาะตัวของมันนะคะ ผ้าทออีสานทุกวันนี้มันกลายเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่แสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองในงานศิลปะ และวัฒนธรรมท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนของภาคอีสาน เกิดเป็นผ้าทอมือที่มีลวดลายวิจิตรงดงาม อีกทั้งนะคะ ผ้าทออีสานแต่ละผืน แต่ละท้องที่จะมีการสอดแทรกเรื่องราว ความเชื่อ ความศรัทธาของตนเองเข้าไปเป็น ส่วนหนึ่งของลวดลายผ้าไหมค่ะ ซึ่งเราสามารถนำผ้าทออีสาน ไม่ว่าจะเป็นผ้าทออีสาน หรือว่าผ้าทอของภาคอื่นๆ เราสามารถนำมาพัฒนาต่อยอด ซึ่งในความคิดของดิฉันนะคะ ดิฉันว่าการนำเอามาพัฒนาต่อยอดเนี่ย เราสามารถทำได้หลายรูปแบบมากค่ะ ซึ่งหรือว่าเราจะเป็นการที่เราใช้ความคิดในการทอผ้าลายใหม่ๆขึ้นมา เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมที่เรามีอยู่แล้ว ให้มันมีความโดดเด่นแตกต่างมากยิ่งขึ้น หรือว่าเราจะนำไปแปรรูปให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้น อาทิเช่น การนำไปเอาไปทำเป็นกระเป๋า หรือว่าเอาไปทำเป็น ผ้านุ่งที่มีลวดลายทันสมัยขึ้น แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือว่าเราจะเป็นการส่งเสริมผ้าทอให้ไปสู่วงการแฟชั่น ซึ่งตัวนี้ถือเป็นข้อที่แบบน่าสนใจมากๆ เพราะว่าทุกวันนี้มันจะได้ วงการแฟชั่นเข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังสามารถเอาพัฒนาไปเป็นสินค้าส่งออกในภายหลังได้ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ